กับพระเจ้านะคะ และผู้ที่จะมากล่าวพระวจนะพระเจ้าที่เราจะไม่ลุกเดินไปมาและให้เปลี่ยนระบบเครื่องมือสื่อสารนะคะ ให้เป็นระบบสั่นหรือว่าปิดเครื่องนะคะ แล้วก็งดเสียงดังการพูดคุย ท่านเป็นผู้นำที่มีความรักความห่วงใยสมาชิกเสมอนะคะ สถานภาพครอบครัวสมรสแล้วกับอาจารย์ไพเราะ พอสม ท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะวิทยาศาสตร์สาขาเคมี จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ระดับปริญญาตรีคณะศึกษาศาสตร์สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ท่านสำเร็จการศึกษาด้านพระคัมภีร์หลักสูตรพระคัมภีร์และศาสนศาสตร์ จากสถาบันพระคริสตธรรมไทย TBS จากคริสตจักรความหวังกรุงเทพ ท่านสำเร็จการอบรมผู้นำหลักสูตรระดับสูงจากสถาบันฮักไก่ มลรัฐฮาร์วาร์ดประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ และท่านมีความรับผิดชอบงานด้านวิชาการสายงานบริหารพันธกิจไทย ท่านเป็นหัวหน้าภาคพันธกิจภาคกลาง 2 และเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรความหวังปทุมธานี ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ธรรมพงษ์ พอสมด้วยกันค่ะ